สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านมากินแกงเห็ดอีกแล้วทุกคน วันนี้แกงเห็ดสดก่อน เอ้ย ชื่นใจ อาหารเที่ยงทุกคน นัดพี่น้องไว้แล้วเนาะอาหารเที่ยง แซ่บ ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนี่ค่ะ หมูย่างแบบไร้น้ำมันค่ะ ชิม คิดถึงแจวบองแล้ว เห็ดมันปู แซ่บ ใส่ น้ำยะนางเยอะเลย กินอันนี้เยอะๆกินข้าวน้อยๆ กินข้าวน้อยๆ ข้าวนึ่งกับกระชอน นึ่งได้กินอยู่ <laughs> เอาติดมือ หมู คิดถึงบ้านเรา คิดถึงเมืองไทย นะคะ อาหารบ้านเราอ่ะอร่อยสุดแล้ว สีสัน สวยงาม คนเรา อยู่กินแค่อิ่มนั่นแหละค่ะเนาะ เนี่ยกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วจริงๆอ่ะ ผมว่า กินข้าวนิดๆ หมู อ้าวจะจูบไปไหนเนาะแบบเนี้ย บางทีคนเรา มาอยู่ที่เนี่ยเนาะ เราต่างบ้านต่างเมืองมาน่ะ เราต้อง เห็นใจซึ่งกันและกัน พูดถึง บางคนก็โชคดีมีพ่อแม่อยู่ที่นี่เนาะเราไม่มีอย่างเงี้ย ก็เพื่อนๆที่มาใหม่หรือคนไทยด้วยกันเนี่ยค่ะ ให้สามัคคีกันนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่นี่เรามีน้อยทุกคน เวลาเดือดร้อนอะไรมันจะได้ พึ่งกันซึ่งกันและกันเนาะ จะได้ไปว่าให้กัน ไม่มีใครเขาทำอะไรถูกใจตัวเองได้หมดหรอกค่ะเพราะว่า ขนาดตัวเองยังทำไม่ถูกใจตัวเองได้เลยค่ะทั้งหมดอ่ะ ภาษาก็ไม่ใช่ภาษาบ้านเราอยู่นี่ เวลาเราเจอคนไทยเนาะเราอยากจะทักทายคนไทยสวัสดีคนไทยอย่างเงี้ยค่ะอยากจะ พูดด้วยอะไรเงี้ยค่ะเนาะ เจ๊ดีใจนะเวลาเจ๊ไปข้างนอกเห็นคนไทยเนี่ยอยากจะพูดภาษาไทยแล้วก็ ยิ่งเจอคนบ้านเดียวกันคนสุรินทร์พูดเขมรด้วยนะหูเจ๊แบบ ชอบมากๆเลยอ่ะ เพราะ มันจะได้มีคนแบบภาษาเดียวกัน คุยอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยจริงค่ะเนี่ย แกงเห็ดเวลาเจ๊แกงเห็ดไว้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเจ๊จะเอาไปแช่แข็งเอาไว้เนาะ จะได้ประหยัดเวลาบางทีเวลาเรามันอาจจะแบบ เวลามันมี เวลาน่ะมันมีเท่ากันหมดแหละ24 ชั่วโมงเท่ากันหมดแต่บางทีคนเรามันมีหน้าที่ การปฏิบัติการรับผิดชอบอะมากกว่าเวลาที่แต่ละคนมีอะเนาะใช่ไหม เจ๊อยู่ที่นี่ไม่เหงานะทุกคนเจ๊หาเรื่อง ทำนู่นทำนี่ไปหมดเลย วันๆเจ๊ชอบจะไม่มีเวลา เหงาอะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้กินเสร็จแล้วก็จะต้องแบบนอนพักผ่อนนิดนึง แกงเห็ดผึ้งหวานเนี่ยค่ะเวลาเจ๊หมายถึงเจ๊ไปเก็บแล้วเอามาไว้แช่แข็งเอาไว้ค่ะ หลายๆท่านถามว่าเก็บเห็ดไปทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะเจ๊เอามาถนอมอาหารไว้ ต้มแล้วก็แช่แข็งไว้แล้วก็ละลายเนี่ยเวลาหน้าหิมะมามันก็จะได้มี เห็ดกินอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆอ่ะ เห็ดในช็อปก็มีค่ะตลอดนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่เห็ดแบบนี้ค่ะเป็นเห็ดอีกแบบหนึ่งซึ่ง เจ๊ไม่ค่อยซื้อกินนะคะอันนี้มันเป็นเห็ดที่แบบเก็บมาจากป่าเนาะ ล้างเองทำความสะอาดเองเรารู้ว่ามันมาจากไหนอย่างเงี้ย แล้วก็ ปลอดภัยด้วยนั่นเป็นเห็ดที่เราชอบกินเห็ดผึ้งหวานอย่างเงี้ยค่ะ แกงเห็ดรวม แซ่บนะคะ วันนี้ผักข้างเคียงก็ไม่มี เผ็ดร้อนนั่นเนี่ย <laughs> ผักก็เนี่ยหน่อไม้นะคะ นึ่งข้าววิธีของเจ๊ก็จะชอบนึ่งแบบนี้เนาะจริงๆมันนึ่งในไมโครเวฟก็ได้ค่ะในไมโครเวฟก็ได้ค่ะ นึ่งในหม้อข้าวก็ได้ค่ะแต่ว่าเจ๊ชอบนึ่งแบบเป็นกระชอนเนาะ กินไปกี่คำแล้วทุกคน เจ๊จะไม่พยายามทานแป้งอะค่ะนี่ไปกี่อันแล้ว กินไปถึงกิโลแล้วยัง <laughs> แล้วการเปรียบเทียบเนาะบางทีอะ ภาษาของเจ๊เอาจริงๆนะเจ๊พูดภาษาไทยแบบ กลับไปกลับมาค่ะเพราะว่ามันเป็นแกรมมาของสวีเดนเนาะเจ๊จะชินตรงนี้เนาะ ภาษาอื่นนะเจ๊ไม่รู้หรอกว่าเจ๊เก่งไม่เก่งไม่เป็นอะไรเงี้ยเจ๊ไม่ได้สนใจตรงนั้นค่ะ ใครจะเป็นภาษาอะไรมากมายอะไรเจ๊ก็ไม่ได้สนใจแต่เจ๊สนใจที่ การมีชีวิตของเราดำเนินการชีวิตของเรา แล้วก็ภาษาที่เราพยายามสื่อสารกันในตรงนี้ค่ะเนาะเจ๊ก็จะมาสนใจตรงนี้ซะมากกว่านะคะ เจ๊ไม่ได้เก่งนะคะทุกคนเจ๊ไม่เคยบอกว่าตัวเองเก่งแต่ว่า เจ๊แค่แบบเอาตัวรอดที่ต่างแดนได้ สามารถปกป้องน้องๆหลานๆที่อยู่ที่นี่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะเวลาแบบ มีปัญหาอะไรเรื่องภาษาใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ช่วยได้ค่ะ เนาะ อ๋อ ทีหลังต้องตัดนะเนี่ยยาวเกิน ยาวยาว ตะไคร้วางก่อน วันนี้เจ๊จะกินน้ำประมาณคล้ายๆน้ำโค้กอะค่ะแต่ว่าไม่หวานนะ เพื่อชีวิตที่สู้ซ่านะคะ จริง ใช้ชีวิตแบบธรรมดาที่มันมีความสุขมากๆในสไตล์ของเราเนาะ บางที อาหารแบบนี้ มันไม่ใช่อาหารสำหรับคนรวยเขากินกัน แต่มันเป็นอาหารที่มัน รวยสำหรับคนที่เขาไม่มีอะทุกคนนะ เจ๊ชอบกินอาหารแบบนี้ ต่อให้เจ๊แบบ มีเงินเยอะมากมายอะไรก็แล้วแต่ เจ๊ชอบกินอาหารแบบนี้เจ๊ก็จะไปหากินอาหารแบบนี้ค่ะ จริง ทำอะไรที่ตัวเองสบายใจอะค่ะเนาะ ไม่ต้องไป ทำชีวิตให้เหมือนใคร อย่างเงี้ย อันนี้แข็งไหม้ไปหน่อย <laughs> ไหม้ไปหน่อยค่ะอันนี้ แข็งจังเลย <laughs> เขาย่างไม่ตรงกันมั้ง ชีวิตที่นี่นะมันจะ กินอะไรที่แบบแช่แข็ง ตะไคร้ก็แช่แข็ง แมงลัก พริกอะไรอย่างงี้ค่ะบางทีต้องมีแช่แข็งเอาไว้นะถึงมันจะมีแบบร้านให้ซื้อแต่บางทีอ่ะเราไม่มีโอกาสที่จะขับรถไปไกลๆได้ไปซื้อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่สะดวกเนาะ ถ้าซื้อมาแช่แข็งไว้ได้มันก็กินได้เหมือนกันนะคะ ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าน้ำมันรถด้วยค่ะก็เก็บออมตรงนั้นไว้นะทีละ ไปเนี่ยไปที่เมืองก็หมดเกือบ100แล้วค่ะเฉพาะน้ำมันเนาะ สู้เอาเงินตัวนั้นนะเอามาเซฟเอามาเก็บไว้ดีกว่าค่ะ ถ้าเราไปหลายๆรอบมันก็เก็บได้หลายร้อย เก็บไว้ ไม่ต้องพูดถึงเงินร้อยหรอกค่ะถ้าว่าเงินมันไม่มีหนึ่งสลึงมันก็ไม่ถึง1 บาทอยู่ดี คิดแค่นั้น เอาง่ายๆกับชีวิตของเราค่ะ เจ๊เข้าใจนะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังเข้า มาอยู่ใหม่ๆที่ต่างแดนเนาะ ก็ยังมีแบบ อารมณ์ที่ว่าอยากได้อยากมีเนาะก็เลยแบบดิ้นรนหาไปแต่ว่าอย่าลืมดูสุขภาพเพราะเจ๊จะย้ำมากเลย สุขภาพในที่นี้ไม่ใช่ว่า เป็นไข้เป็นอะไรอย่างนี้นะคะสุขภาพมันเกี่ยวกับ ด้านข้างในอะค่ะร่างกายของเราข้างใน กระดูกเอ้ยกระเพาะ ตับไตของเราเนี่ยค่ะมันสำคัญมากเวลาเรากินอาหารนะไม่ตรงเวลากระเพาะมันก็จะ ทำงานหนักนะคะ มันจะทำให้ กระเพาะเป็นเขาเรียกอะไร กระเพาะอักเสบ ลำไส้อักเสบไปอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะชีวิตต่างแดน มีไม่มาก แต่ มีมากมีไม่มากเราก็ กินดีนอนหลับนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยากจะกินดี มากจนแบบเราหาไม่ได้อะค่ะอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยอาหารแบบนี้หายากทุกคน เห็ดผึ้งหวาน ในเมืองเหนือในเมืองต่างแดนอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เอาเห็ดไปแช่แข็งไว้อะไรเงี้ย หน้าหนาวเราก็ ไม่มีกินอะทางแบบเนี้ย อันนี้มันเป็นตะไคร้แล้วค่ะ หมดเลย เอาละค่ะทุกท่านค่ะเราจะดื่มน้ำ แซ่บ มีน้ำแข็งด้วย ไปแล้วค่ะทุกคน อิ่มแล้ว ทุกคนได้อะไรกินข้าวคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองเนาะ จริงๆทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วแหละเจ๊เชื่ออย่างนั้น อย่ามุ่งทำงานจนแบบลืมกินข้าวให้ตรงเวลาอะไรเงี้ยค่ะ บางทีการรีบเร่ง การกินข้าวไม่ตรงเวลามันก็ทำให้กระเพาะเราเสาะได้เนาะ ทำให้กระเพาะเราอ่อนแอ ไปแล้วค่ะทุกท่าน ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วคอยให้กำลังใจกันเสมอ จากใจน้อยๆของเจ้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ถ้าเจ้พูดอะไรผิดไปเจ้ก็ต้องขอโทษไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุน ขอบคุณที่คอยอยู่ด้วยกัน คอยให้กำลังใจกันตลอดเวลานะคะ แต่ถ้าใครแบบว่าอยู่แล้วมันไม่สนิทใจก็กดผ่านไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่จ้า